J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูยุ้ยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็เจอกันในรูปแบบของการเรียนออนไลน์อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะครูยุ้ยจะมาทบทวนนะคะ แบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะ ของเล่มสองเนี่ยที่เราได้ทำไปนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลย จนจบแบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะ ว่าเราเนี่ยทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะให้เด็กๆเนี่ยตามเก็บงานตามแบบฝึกหัดในวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ยังทำไม่ครบนะคะ สำหรับใครที่ทำแล้วนะคะ ก็ดูเป็นการทบทวนไปได้เลยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะจะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะอยู่ในหน้าสี่นั่นเองนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนเนี่ยสังเกตภาพด้านล่างนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้ร่วมอภิปรายว่าปัญหาที่เราพบเนี่ยคืออะไรนะคะ จากนั้นก็ลงมือแก้ปัญหานะคะอ่ะอันนี้ครูยุ้ยก็เอาหน้าเฉลยขึ้นมาให้ดูเลยนะคะว่าปัญหาที่พบเนี่ยก็คือภาพเขาหายไปนั่นเองนะคะ เด็กๆคนไหนยังไม่ทำนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ ตามเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่แปดนะคะ เกี่ยวกับ การแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ข้อนะคะ อ่ะก็จะเป็นการวงกลมคำตอบง่ายๆนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ปัญหานะคะ เราก็มองว่าอันไหนไม่ใช่ปัญหานะคะ คำตอบก็คือขอไข่นั่นเองนะคะ น้องเค้กเนี่ยร้องเพลงเล่นกับเพื่อนนะคะ ส่วนกอไก่น้องอะตอมกำลังค้นหาคำตอบของการบวกเลขเนี่ย อันนี้ก็คือถือว่าเป็นปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าจะเป็นคอควายน้องมอสลืมอ่ะน้องมอสไม่มีเงินซื้อขนมนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นปัญหาเหมือนกันค่ะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ทำเนี่ยก็สามารถทำตามในหน้าจอนี้ได้เลยนะคะอันนี้คุณยุ้ยเอาแบบเฉลยขึ้นมาให้ดูเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น หน้าที่เก้านะคะ จะเป็นตอนที่สองนะคะ เกี่ยวกับการเติมตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ลงไปในวงกลมนะคะ ตามลำดับขั้นตอนของการแก้ปัญหาที่เราเนี่ยได้เรียนกันไปนะคะ ซึ่งในหน้าที่เก้านะคะ ปัญหาเนี่ยเขาได้ระบุเอาไว้แล้วว่า ปัญหาก็คือการมาโรงเรียนสายนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยมีภาพประกอบมาให้เราพร้อมเลยนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนเนี่ยวางเรียงสลับกันอยู่นะคะ เราแค่เรียงลำดับใหม่นะคะ โดยการเติมตัวเลขที่ถูกต้องลงไปแบบนี้นะคะ อ่ะ สามารถเขียนลงไปหรือว่าตรวจเช็คคำตอบได้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าที่ สิบสี่ นะคะ แบบฝึกหัดหน่วยที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ เกี่ยวกับลำดับขั้นตอนการทำงานนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการวงกลมเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่ะในหน้า สิบสี่ นะมี หก ข้อนะคะ น้องลองเช็คคำตอบดูได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อครูยุ้ยเนี่ยเอาไปออกข้อสอบปลายภาคนะคะ เด็กๆจะได้ทำได้นะคะ จะได้ได้คะแนนกันเยอะๆ อ่ะต่อมาหน้าที่ สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นข้อ เจ็ด ถึงข้อ สิบ นะคะ สามารถอ่ะดูแล้วก็ทบทวนกันได้เลยนะคะ ข้อสอบปลายภาคนะคะครูยุ้ยจะออกคล้ายๆกับข้อที่ แปด เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นการแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยฝึกการคิดวิเคราะห์นะคะ อาจจะออกหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่ ห้า นะคะ จะอยู่ในหน้า ยี่สิบหก อ่าเราเปิดหนังสือไปที่หน้า ยี่สิบหก ได้เลยว่าเราเนี่ยทำกิจกรรมนี้แล้วหรือยังนะคะ แล้วทำแล้วเนี่ยถูกต้องตามเฉลยของคุณครูหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูนะคะ กิจกรรมที่ ห้า นะคะ เขาให้เราเนี่ยระบายสีช่องที่หยุดนะคะ โดยการปฏิบัติตามคำสั่งในแต่ละข้อนะคะซึ่งเขาเนี่ยกำหนดสัญลักษณ์มาให้แล้วนะคะ ก็คือลูกศรตามทิศทางเหมือนเดิมเลยที่เราเนี่ยได้เรียนกันไปนะคะ ลูกศรหันไปทางขวาก็คือการเดินขวา หันซ้ายก็คือการเดินซ้ายนะคะ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างล่างก็เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะแตกต่างจากการพาน้องสุนัขเนี่ยกลับไปถึงบ้านนะคะ โดยเขากำหนดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ สี่เหลี่ยมเนี่ยคือการระบายสีช่องที่หยุดนะคะ ระบายยังไงอ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยจะทำให้ดูนะคะ อ่ะ เผื่อในข้อสอบเนี่ยมีให้ทำนะคะ เด็กๆจะได้ทำได้ อ่ะสมมุติว่าจุดๆนะคะ นั่นคือดินสอของเรานะคะ การทำแบบฝึกหัดหรือว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจะต้องมีดินสอ เราจะใช้ดินสอเป็นเครื่องมือนะคะ ในการหาคำตอบ เขากำหนดมาให้มีลูกศรเนี่ยเดินขวาไปสามอันใช่ไหมคะ แล้วก็ สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยคือการระบายสีช่องที่หยุด เราก็ดินสอจิ้มไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ดินสอหยุดอยู่ที่ช่องไหนนะคะ เราก็ทำการระบายสีลงไปในช่องนั้นเลยนะคะ ระบายให้เต็มช่องเลย อ่า อีกหนึ่งข้อ พี่หมีเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ก็คือทิศที่เดินขึ้นนั่นเองนะคะ มีกำหนดลูกศรมาสองครั้ง เราก็นับ หนึ่ง สอง อ่ะดินสอหยุดอยู่ช่องนี้เราก็ระบายสีลงไปในช่องนี้นะคะ เหมือนกันเลยข้อสามนะคะจะยาวหน่อยนะคะ ก็คือการนับช่องเหมือนกัน ดูว่าตัวละครของเราเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศไหนนะคะ อ่ะสำหรับ ข้อสามเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็คือทางซ้ายมือนั่นเองนะคะ ให้เดินซ้ายหนึ่งครั้ง เดินขึ้นอีกหนึ่งครั้งอ่ะเดินซ้ายหนึ่งเดินขึ้นหนึ่งนะคะ หยุดอยู่ตรงไหนนะคะ เขากำหนดมาให้เราระบายสีช่องนั้นหนึ่งครั้งเรียบร้อยนะคะ เราก็ระบายลงไป เสร็จแล้วเนี่ยมีคำสั่งให้เดินต่อไปทางซ้ายอีกสองครั้ง หนึ่ง สอง อ่ะเราก็ระบายสีลงไปนะคะคำตอบก็จะออกมาเป็นเหมือนหน้าตาของเฉลยในข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สี่และข้อที่ห้าเนี่ยก็ทำวิธีการเดียวกันเลยนะคะ โดยการใช้ดินสอที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยเอามาเป็นเครื่องมือในการหาคำตอบนะคะ อ่ะเมื่อเช็คคำตอบกันเรียบร้อยเราไปแบบฝึกหัดต่อไปได้เลยนะคะ อ่ะแบบฝึกหัดสุดท้ายนะคะที่ครูยุ้ยเนี่ยมอบหมายให้เด็กๆทำนะคะก็จะเป็นในหน้า สามสิบสาม นั่นเองนะคะซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับ หลักการเขียนโปรแกรมนะคะมีทั้งหมดสองตอนนะคะตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยวงกลมล้อมรอบสิ่งของในชีวิตประจำวันที่เราเนี่ยมีการเขียนโปรแกรมเอาไว้ภายในนะคะนั่นก็คือพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต หุ่นยนต์สมาร์ทวอทช์โดรน โทรศัพท์มือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะเราก็ทำการวงกลมลงไปเลยนะคะแบบนี้ อ่ะต่อมานะคะจะเป็นตอนที่สองนะคะที่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยโยงเส้นจับคู่ ภาพทางด้านซ้ายนะคะคู่กับชุดคำสั่งที่เราเนี่ยจะนำอะตอมนะคะอะตอมก็คือเด็กผู้ชายคนนี้นะคะเดินทางไปยังเป้าหมายให้ถูกต้องนั่นเองนะคะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ภาพนะคะอ่ะเรามาดูภาพที่หนึ่งเลยนะคะภาพที่หนึ่งนะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะให้เราเนี่ย เอาดินสอ เขียนไปเลยค่ะเขียนสัญลักษณ์ที่อะตอมเนี่ยหันหน้าไปทางทิศนั้นนะคะแล้วก็เริ่มเดินเลยนะคะอ่ะอะตอมเนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะเดินทับเส้นแล้วก็เดินทับเส้นนี้นะคะถึงเป้าหมายพอดีอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาดูว่า สัญลักษณ์ทางขวามือเนี่ยตรงกับข้อไหนนะคะ อ่ะคำสั่งแรกเดิน ขวาเสร็จแล้วก็เดินขึ้นนะคะเราก็ทำการโยงเลยนะคะตามเฉลยที่ครูยุ้ยเอามาให้ดูนะคะ ข้อสองข้อสามข้อสี่เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะคะเป็นวิธีการเดียวกันนะคะอ่ะเราลองเช็คคำตอบว่าเฉลยของครูยุ้ยเนี่ยถูกหรือเปล่า อ่ะอะตอมหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะข้อนี้ เดินซ้ายสองครั้งอ่ะเฉลยเดิน มาที่อ่ะโยงมาที่ สัญลักษณ์ของการเดินซ้ายสองครั้งเห็นไหมคะอ่ะอีกข้อหนึ่งข้อสามหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะเราก็สั่งให้เดินขึ้นแล้วก็สั่งให้เลี้ยวขวา อ่ะเฉลยไปถูกหรือเปล่า อ่ะเดินขึ้นเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ อ่ะเรียบร้อยวิธีการทำนะคะแล้วก็วิธีการเช็คคำตอบเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะคะแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะของหนังสือวิทยาการคำนวณนะคะป หนึ่ง เล่มสองที่ครูยุ้ยมอบหมายงานไปเนี่ยจะมีตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะให้เด็กๆเนี่ยเช็คคำตอบตรวจสอบหนังสือเรียนของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะครูยุ้ยเนี่ยทยอยตรวจไปบ้างแล้วนะคะอาจจะครบทุกคนเหลือแต่เด็กบางคนที่วันนั้นเนี่ยน่าจะไม่มาพอดีนะคะอาจจะไม่ได้ตรวจไปนะคะ อ่ะต่อมานะคะจะเป็นการสรุปการเรียนการสอนทั้งเทอมนะคะแล้วก็จะเป็นการบอกแนวข้อสอบนะคะของการสอบปลายภาคที่กำลังจะมาถึงนะคะว่าครูยุ้ยเนี่ยจะออกเรื่องอะไรบ้างนะคะหลักๆเลยนะคะครูยุ้ยจะออกเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะคะเป็นส่วนใหญ่เลยที่เราจะได้เจอนะคะในข้อสอบ อ่ะเรื่องแรกเลยนะคะก็คือโปรแกรมโค้ดนั่นเองนะคะหรือว่าการสร้างเกม Star Wars ที่เราเนี่ยเรียนกันไปแล้วนะคะตอนที่เราเนี่ยอยู่ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะอันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยจำชื่อโปรแกรมของเขาให้ได้เลยนะคะว่าชื่อโปรแกรมเนี่ยสะกดยังไง C O D E นะคะ C O D E โปรแกรมโค้ดนั่นเองนะคะเวลาเราเรียกใช้งานโปรแกรมโค้ดเนี่ยเราต้องพิมพ์ชื่อโปรแกรมนี้ลงไปใช่หรือไม่อ่ะเดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะมีคำถามนะคะในข้อสอบนะคะเด็กๆก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะ อ่ะแล้วก็จะออกเกี่ยวกับการเรียนการสอนหรือว่าการเรียกใช้โปรแกรมนะคะในห้องเรียนว่าเราเนี่ยเรียนโปรแกรมโค้ดแล้วเราเนี่ยสร้างเกมชื่อว่าอะไรไปแล้วบ้างนะคะ อ่ะอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะเราเรียนเกม Star Wars นะคะถ้าใครยังจำได้นะคะหน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้บล็อกคำสั่งนะคะเราจะต้องรู้ว่าบล็อกคำสั่งเนี่ยเขาหมายถึงอะไรนะคะเขาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะหน้าตาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็ การเรียนในห้องเรียนคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย เราจะเขียนโปรแกรมเนี่ยโดยการบังคับหรือว่าการเรียงบล็อกเนี่ยไปทางทิศไหนนะคะซึ่งถ้าใครยังจำได้เนี่ยครูยุ้ยจะให้เด็กๆเนี่ยลากบล็อกเนี่ยเรียงจากด้านบนนะคะลงสู่ด้านล่างนะคะเราจะไม่เรียงจากทางซ้ายไปขวา หรือว่าจะเรียงจากทางขวาไปซ้ายนะคะเราจะเรียงบล็อกลงด้านล่างแบบนี้นะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะมีออกเกี่ยวกับส่วนประกอบต่างๆของโปรแกรมโค้ดเนี่ยเล็กน้อยนะคะว่าพื้นที่ที่เราเนี่ยดึงบล็อกคำสั่งเนี่ยมาวางตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าชื่อบทเรียนหรือเปล่า หรือว่าเรียกว่าพื้นที่ของโจทย์คำถาม หรือว่าเป็นพื้นที่ทำงานนะคะ ให้เราเนี่ยกลับไปดูในหนังสือเรียนนะคะว่าพื้นที่ที่ เราเอาบล็อกมาวางเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของทิศทางนะคะ ถ้าเด็กๆจำได้นะคะ ก็จะถามเกี่ยวกับประมาณว่า ลูกศรที่ชี้ไปในลักษณะนี้เนี่ยคือทิศไหน ชี้ไปในลักษณะนี้คือทิศใดอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เราไปท่องมานะคะ ซึ่งเขามีทั้งหมดอยู่แค่ สี่ ทิศเท่านั้นเองนะคะ ก็จำง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเรียนกันไปหลายรอบแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะออกเกี่ยวกับการใช้บล็อกคำสั่งนะคะ หรือว่าความหมายของบล็อกคำสั่งนั่นเองว่าเจ้าบล็อกคำสั่งเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอ่ะมีรูอยู่ด้านบนแบบนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็บล็อกคำสั่งคืออะไร เขาคือส่วนที่เก็บคำสั่งต่างๆ เพื่อให้เราเนี่ยนำไปสั่งการได้ตามความต้องการของเรานะคะ และการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราเริ่ม ทดลองแก้ปัญหาโดยวิธีใดนะคะ เด็กๆก็ตอบแบบง่ายๆเลยว่า ในโปรแกรมโค้ดเนี่ยเราจะเริ่มแก้ปัญหาโดยการคลิกลากวางนั่นเองนะคะ อ่ะตั้งใจฟังนะคะ จะเป็นการบอกแนวข้อสอบปลายๆนะคะ ของการสอบที่จะมาถึงนะคะ อ่าใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะอยู่ในหน้า สิบเก้า นะคะ เด็กๆสามารถเปิดหนังสือไปดูได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนรหัสคำสั่งนะคะ ลงในแผนที่ด้วยสัญลักษณ์นะคะ อย่างที่คุณครูยุ้ยเนี่ยเคยบอกไปเลยนะคะ ในห้องเรียนของเราว่าให้เด็กๆเนี่ย จำไว้ให้ดีๆนะคะ ว่าเมื่อไหร่ที่เราเจอตารางแบบนี้ หรือว่าแผนที่หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็โจทย์คำสั่งที่ระบุว่าให้เราเขียนคำสั่งลงในแผนที่ด้วยสัญลักษณ์นะคะ คือการเขียน ทับเส้นตารางค่ะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะเขียนให้ดูนะคะ เป็นการเขียนทับเส้นตารางนะคะ เขียนลูกศรลงไปเลยนะคะ เขียนทับเส้นตามทิศที่ตัวละครเนี่ยเขาหันหน้าไปนะคะอ่ะเขียนไปถึงเป้าหมายที่โจทย์เนี่ยเขากำหนดไว้ให้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญเด็กๆห้ามลืมนะคะ สัญลักษณ์ของการปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนั่นก็คือการวงกลมที่เป้าหมายหรือว่าปลายทางนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วในข้อสอบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะคะ จะมีตาราง จะมีการ สร้างสถานการณ์ขึ้นมาให้เราเนี่ยวิเคราะห์ว่า ภาพตารางเนี้ยตรงกับชุดคำสั่งใดนะคะ เด็กๆก็กากบาทลงไปได้เลยนะคะ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นการ ระบายสีช่องที่หยุดนะคะ ตามที่คุณครูยุ้ยเนี่ยได้อธิบายไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะอ่ะถ้าเด็กๆเจอตารางหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วโจทย์เนี่ยเขาระบุว่าให้เราเนี่ย ระบายสี ช่องที่หยุดนะคะ วิธีการตามที่ครูยุ้ยเนี่ยอธิบายไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครยังสับสนอยู่ว่าคุณครูคะแล้วเราจะแยกยังไงว่าตารางไหนควรทำวิธีไหนนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตดูนะคะ เราจะรู้เลยว่าตารางไหนควรทำวิธีไหนนะคะ ตารางที่ มีสัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมนะคะ นั่นคือการนับตารางค่ะ อ่ะ นับตาราง นับตารางคืออะไร นับตารางก็คือไม่ต้องเขียนลูกศรอะไรลงไปในตารางนี้เลยค่ะ แค่เราเนี่ยนับหรือว่าจุดตามโจทย์ที่เขากำหนดมาให้นะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีช่องที่หยุดลงไปเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราเจอคำสั่งที่เขียนรหัสคำสั่งลงไปในแผนที่ด้วยสัญลักษณ์เนี่ย คือการเขียนทับเส้นค่ะ ก็คือต้องมีการลงมือเขียนลูกศรนะคะ ลงไปในตารางนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะหน้าตาแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครเนี่ยพอแยกได้นะคะ อ่ะการสอบก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีเป็นการคิดวิเคราะห์เป็นส่วนใหญ่เลย ให้เราเนี่ยดูแล้วก็วิเคราะห์ชุดคำสั่งออกมาตอบนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิชาวิทยาการคำนวณนะคะของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สัปดาห์หน้าเราอาจจะได้ออนไซต์นะคะ หรือว่าได้ออนไลน์ก็ยังไม่รู้นะคะ เราต้องประเมินสถานการณ์กันต่อไปนะคะ อ่ะก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับการสอนออนไลน์นะคะ ในชั่วโมงของวิทยาการคำนวณนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะครูก็ขอให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ขอให้สอบได้คะแนนเยอะๆทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ เจอกันใหม่นะคะในคาบเรียนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
J S B J S B on a colorful day. And